สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Bump Up IT ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวสารในแวดวงโทรศัพท์มือถือ ไอ ที รวมถึง Gedget ต่างๆและแอปพลิเคชันต่างๆที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับปกติผมจะมาพบกับคุณผู้ชมเนี่ยอาทิตย์ละครั้งนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยผมห่างหายจากการได้พบกับคุณผู้ชมเนี่ยมาประมาณสองอาทิตย์เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะ เจ็บมากๆเลยครับกับแฟน The Gunner อย่างผมนะครับที่ผลงานนี่ย่ำแย่ไม่ชนะใครมา สองถึงสาม นัดแล้วก็ว่าได้นะครับโอ้ตอนแต่ก่อนเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยเราแทบจะลุ้นที่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราขอที่สี่เอาไว้ก็โอเคแล้วครับกลับมาในรายการของ Bump Up IT ในวันนี้นะครับรายการ Bump Up IT ในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวสารนะครับและก็ข้อมูลในการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดนะครับซึ่งผมเรียกได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยโทรศัพท์มือถือแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าในเรื่องของคุณภาพและราคามากนะครับผมกำลังพูดถึงแบรนด์ของ Oppo นั่นเองนะครับล่าสุดนะครับที่เปิดตัวไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมาก็คือ Oppo Find เจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะไปรีวิวแล้วก็เจาะลึกในส่วนของ Oppo Find เจ็ด อย่างลึกๆเลยนะครับครับและในช่วงท้ายของรายการนะครับผมจะแนะนำ Gedget นะครับสำหรับคนที่ต้องมีการขับรถบ่อยๆโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับที่ต้องขับรถและต้องการที่จะบันทึกเหตุการณ์ต่างๆรอบๆตัวรถไว้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกล้องติดรถยนต์นะครับมีหลากหลายหลายประเภทหลายแบบหลายราคาเดี๋ยวเราจะไปดูกันในช่วงท้ายของรายการครับคุณผู้ชมครับในช่วงแรกของรายการนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ห้างที่มีโทรศัพท์มือถือขายเยอะที่สุดนั่นก็คือมาบุญครองนะครับหลายๆคนนะครับคงอยากรู้นะว่าปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้นะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนที่ขายดีมากวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านช้างน้อยโมบายครับเป็นร้านที่ผมเนี่ยโหดันด้นค้นหามานานมากแล้วก็เป็นร้านที่บริการดีมากๆเลยแล้วก็ให้ข้อมูลในเรื่องของโทรศัพท์มือถือได้ดีจริงๆวันนี้เราไปคุยกับพี่ช้างกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้กับโทรศัพท์มือถือปัจจุบัน
ก็ตอนนี้มีเป็นพวก Note สาม แล้วก็พวก ห้า เอส iPhone ห้า เอส s4 แล้วก็พวก Grand อะไรพวกนี้ Samsung ก็ตอนนี้ก็ขายดีนะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วเอ่อไอตัว ตัว Note สามนี่ส่วนใหญ่ลูกค้ามาดูนี่เขาเน้นในเรื่องไหน
ก็เน้นตรงที่ว่าหน้าจอใหญ่แล้วก็มีปากกา ครับผม แล้วก็เรื่องความเร็ว
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นกลุ่มไหนครับ
ก็กลางๆนะครับผมพวกนี้ส่วนมากเป็นพวกวัยรุ่นแล้วก็คนทำงานครับผม
ถ้าถ้าเกิดว่ารุ่นที่รองลงมาล่ะครับถ้าเกิดหาราคาที่ต่ำลงมานิดนึง
ถ้ารองลงมาตอนนี้ส่วนมากลูกค้าจะเน้นเป็นพวกหน้าจอเน้นใหญ่นะฮะแล้วราคาไม่แพงมากก็อย่างเป็นพวก Grand พวกเมกะอะไรพวกนี้ราคาซึ่งอยู่ในระดับหมื่นต้นๆไม่แพงมากครับผม
แล้วที่ร้านช้างน้อยของเฮียเนี่ยครับส่วนใหญ่เราเน้นเรื่องการขายไปในทางไหนทาง support หรือว่าเน้นทาง
ก็ทั้งรวมทั้งหมดอยู่แล้วครับผมเราต้องขายในราคาที่โอเคย่อมเยาแล้วก็เน้นราคาหลังบริการโดยการขายครับเป็นลูกค้าประจำที่มีการมา turn เครื่องแล้วก็ trade เครื่องใหม่ออกไป
ตอนนี้มือสองรุ่นไหนที่คนหาเยอะครับ
ก็ส่วนมากเป็นพวก iPhone แล้วก็พวก Samsung หน้าจอใหญ่ๆ ครับผม
ไอตัว Note สามกลับนิดนึงครับไอตัวนี้แบตเตอรี่มันอยู่นานไหมครับ
ก็ประมาณวันนิดหน่อยครับผมวันกว่า ครับผมอะไรที่หน้าจอใหญ่ๆมันจะประมาณนี้แหละ standard
แล้วเรื่องของโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยเฮีย support ด้วยไหมครับ
ก็ถือว่าตอนนี้เสถียรแล้วครับผมในเรื่องโปรแกรมนะฮะ
ครับและในช่วงที่สองของรายการนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรีวิว Oppo Find เจ็ด นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเร็วๆนี้สดๆร้อนๆที่ปักกิ่งครับคุณผู้ชมครับโทรศัพท์มือถือ Oppo Find เจ็ด ตัวนี้นะครับเป็นโทรศัพท์มือถือที่เพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของกล้องในเรื่องของคุณภาพภาพความละเอียดของภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในรุ่นของ Oppo Find เจ็ด เนี่ยแยกออกเป็นยังไงบ้าง Oppo Find เจ็ด นะครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงของ Oppo ที่มีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับพอออกมาสองรุ่นด้วยกันคือรุ่นที่เป็น Find เจ็ด และก็ Find เจ็ด เอ โดยรุ่นที่เป็น Find เจ็ด เอ นะครับจะเป็นรุ่นที่ลดสเปคลงมาจาก Find เจ็ด นะครับโดยราคาเนี่ยก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับ Find เจ็ด เอ ก็จะราคาถูกกว่านิดนึงราคาเปิดตัวที่ปักกิ่งนะครับสำหรับตัว Find เจ็ด เอ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับส่วน Find เจ็ด เอ เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัว โอ เอส นะครับของ Find เจ็ด และ Find เจ็ด เอ เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันนะครับจะใช้เป็น Android สี่จุดสี่ นะครับและก็สำหรับตัวที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับสำหรับ Find เจ็ด นะครับจะเป็น Quad Core สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับส่วนเอ่อเป็น Find เจ็ด เอ นั้นนะครับจะเป็น Quad Core สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ Find เจ็ด นะครับจะให้แรมมาที่สามจิกนะครับความจุอยู่ที่ สามสิบสอง จิกะไบต์นะครับและรองรับ micro เอส ดี ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ส่วน Find เจ็ด เอ นะครับจะมีแรมให้มาอยู่ที่สอง จิกะไบต์ครับแล้วก็หน่วยความจำในตัวเครื่องอยู่ที่ สิบหก จิกะไบต์รองรับได้เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ครับ เอาละครับมาส่วนที่เป็นหน้าจอกันบ้างนะครับหน้าจอของรุ่น Find เจ็ด กับ Find เจ็ด เอ เนี่ยขนาดเท่ากันนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับแต่ว่าจุดเด่นของ Find เจ็ด นะครับคือ ความละเอียดของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับถ้าเป็น พี พี ไอ ก็คืออยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด พี พี ไอ ครับในส่วนของรุ่น เจ็ด เอ ธรรมดานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับส่วนของ พี พี ไอ อยู่ที่ สี่ร้อยสาม พี พี ไอ ครับความละเอียดของกล้องนะครับเท่ากันอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับตัว Find เจ็ด จะมีมามากกว่าตัว Find เจ็ด เอ นะครับ Find เจ็ด จะอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ครับแล้วก็ส่วน Find เจ็ด เอ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ สำหรับคุณสมบัติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่สามารถชาร์จได้เต็มไว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาทีนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถที่จะถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ครับ ความละเอียดของตัวกล้อง สิบสาม ล้านนะครับสามารถปรับขนาดให้เป็น ห้าสิบ ล้านได้โดยใช้ซอฟต์แวร์ครับตัว Oppo Find เจ็ด นะครับมีการใช้โมดูลกล้องของ Sony รุ่น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองหนึ่งสี่ นะครับเป็นรุ่นที่สองของเซ็นเซอร์แบบซ้อนกันนะครับสามารถลดความพร่ามัวในการถ่ายภาพเคลื่อนไหวครับและนั่นก็คือคุณสมบัติทั้งหมดของเจ้าตัว Oppo Find เจ็ด นะครับเห็นไหมล่ะครับว่าทั้งคุณภาพและราคาเนี่ยใกล้เคียงกันมากแฟนๆสาวกของ Oppo ทั้งหลายก็เตรียมรอยนะครับสำหรับเจ้าตัว Oppo Find เจ็ด ครับ ครับและในช่วงท้ายของรายการนะครับจะเป็นช่วงที่ผมจะแนะนำ Gedget ที่น่าสนใจในปัจจุบันนะครับซึ่ง Gedget ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในรถโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับที่ต้องการที่จะเก็บภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวรถ Gedget ตัวนี้ครับก็คือกล้องติดรถยนต์นั่นเองครับวันนี้นะครับจะไปดูกันนะครับว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยมีกี่แบบคุณสมบัติต่างๆของกล้องติดรถยนต์เป็นยังไงบ้างวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่พันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำครับ
มากจะเป็นฟังก์ชันพื้นฐาน คือเริ่มตั้งแต่ราคาไม่ถึงพันไม่มีอะไรมากเลย คุณภาพทั่ว ๆ ไปถ่ายภาพได้มีหลักฐานก็พอ สำหรับคนลูกค้าที่ไม่ซีเรียสมาก ถ้าแพงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นพันหรือพันต้นๆ พวกนี้ก็จะเป็นในลักษณะของมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นอย่าง G sensor ก็ดีภาพชัดขึ้น มุมกว้างขึ้น ส่วนถ้าเป็นแบรนด์เนมเนี่ย ดี แต่ต้องดูว่ารุ่นไหน รุ่นสูงสูงภาพดีที่สุด ชัดที่สุด ถ้าเอาแบบไฮโซไฮโซเลยก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดี โอ ดี ลองหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ต คือมันเป็นแบรนด์ที่ ขายทั่วโลก แต่ผมไม่ได้ทำตลาดเป็นพิเศษนะ มีบางคนก็นำเข้ามาขายจำหน่ายเยอะ แต่จะไม่ได้รับความแพร่หลายในประเทศไทย เพราะอาจจะไม่ได้มีศูนย์บริการ แต่ถ้าเป็นทางยุโรป จะได้รับความนิยมสูง อันนี้คือ top ไปเลยราคาสูง สี่พัน กว่า นี่ขนาดเป็นรุ่นกลางๆนะครับ ไม่ใช่รุ่นใหญ่ อ่า พวกนี้ดูในเว็บไซต์ของเขาได้ search คำว่า ดี โอ ดี แต่ส่วนมากจะเป็นของต่างประเทศ ประเทศไทยจะไม่ได้รับความนิยม ส่วนมากเมืองไทยที่ขายดีๆ ก็จะเป็นรุ่น เอ่อ รุ่นนี้ No name นะ No name ไม่มียี่ห้อ ราคาก็จะอยู่ที่เกือบเกือบสองพัน จอขนาดกำลังดี chipset ดี ใช้ chipset Novatek อ่า เพราะงั้นแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าภาพทั้งชัดทั้งกลางวันกลางคืน แต่จะชัดสู้ราคา สี่ห้าพันขึ้นไปไม่ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ส่วนนอกนั้นก็ลูกค้าที่หาก็จะเป็นรุ่นราคาต่ำไปเลย อย่างเช่นยกตัวอย่าง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็พวกคนขายเยอะ เยอะขนาดที่มีโจมตีกันไปมาว่าก๊อปเกิบ กล่องรุ่นใหม่กล่องรุ่นเก่าผมยืนยันไว้เลยว่าไม่เหมือนกัน
เออ
ถ้าก๊อปเปิดขึ้นมาจะต่างเลย คือซอฟต์แวร์จะใช้เป็นของรุ่นห่วยๆที่ราคาแค่ห้าร้อยบาท
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าไอตัวที่เป็นตัวของดีเนี่ยซอฟต์แวร์มันก็จะเป็นเฉพาะของมันอยู่แล้ว
เออ
นะครับ ที่ขายดีเพราะมันเล็ก ส่วนมากกล้องติดรถเขาชอบเล็กๆมันจะไม่เหมือน
เออ
จี พี เอส
อา
ถ้า จี พี เอส เขาต้องจอใหญ่ๆ เพื่อให้เราดูได้ อ่า ประมาณอย่างนั้น
แล้วปกติการรับประกันของทางร้านเป็นไงบ้างครับ
ส่วนมากถ้าเป็นกล้องติดรถยนต์ทั่วไปที่เป็นแบรนด์จีนนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นของดีๆ อย่างเงี้ย จะรับประกันสามเดือน
อืมครับ
เสียเปลี่ยนใหม่
อืม
คือเปลี่ยนใหม่ทันทีเลยถ้าไม่แตกไม่หักไม่จมน้ำมาหรืออะไรอย่างงี้
อืม อืม อ๋อโอเคแล้วไอ้เรื่องระยะเวลาในการที่เราจะอัดอัดเนี่ยมันมันยังเป็นยังไงบ้างครับ
มันอยู่ที่เมม
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระบบของการบันทึก กล้องติดรถยนต์ทุกชนิดจะเป็นแบบวนลูป ก็คือจะเป็นบันทึกแบบวนย้อนกลับ memory จะไม่มีวันเต็ม
อ๋อ
คือพอมันบันทึกไปปุ๊บเรื่อยๆ พอเมมเต็ม มันก็จะไปลบช่วงต้น แต่มันไม่ได้ลบทั้งหมด มันจะค่อยๆลบของใหม่ก็ค่อยๆมาแทน ก็จะเป็นในหน้าเหมือนงูกินหาง
ตอนนี้ก็เราก็คือเลือกซื้อตาม memory ที่เราอยากได้เลยเนาะ
ถูก
ถ้าอย่างตัวที่แนะนำราคาไม่แพงมากก็สักประมาณสิบหกกิก
อ่าใช่ครับแปดกิก
พอไหม
บางคนก็ใช้แปดกิกนะ เพราะว่า Full เอช ดี เนี่ยแปดกิกก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงแล้วแต่ระบบบีบอัดไฟล์ ถ้าเป็นพวก เอช สองหกสี่ ก็จะได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงไม่เกิน สิบ นาที แต่ถ้าเป็น เอ็ม เจ พี อี จี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เก่ากว่าหน่อยนึง มันก็อาจจะได้ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีถึง ห้าสิบ นาที
แต่ภาพมันก็จะไม่ชัดมากเนาะ
ภาพมันก็จะสู้พวก เอช สองหกสี่ ไม่ได้ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียง อืม สำหรับลูกค้าเลือกเพราะว่าราคามันก็ต่างกันเกือบพันนะ
ถามเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการชาร์จไฟมันนิดนึงครับตัวมันเองเนี่ยต้องชาร์จไฟยังไงบ้างครับ
ควรจะเสียบที่จุดบุหรี่ไว้ตลอดเวลา กล้องติดรถยนต์ถ้าสังเกตทุกยี่ห้อจะมีสายที่เสียบจุดบุหรี่ยาว อย่างต่ำๆสามเมตรสามเมตรครึ่งหรือสี่เมตร แล้วแต่รุ่น เพื่อที่จะทำให้เราเดินสายไฟไม่ได้ผ่าหมากลงมาตรงกลาง เพื่อเราให้ได้เดินอ้อมๆ สาเหตุที่ต้องเสียบตลอด เพราะว่าแบตเตอรี่ในตัวกล้องมันมีน้อย และลักษณะการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างสูง เอามือถือก็ได้ง่ายๆ เอา iPhone เนี่ยเทพๆมันถ่ายวิดีโอตลอดเลยผมให้อย่างเก่งไม่เกินสามชั่วโมง ประมาณนี้อันนั้นนั้นแบตใหญ่นะ แต่กล้องติดรถเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยแบตข้างใน สามสี่ร้อยมิลลิแอมบางรุ่นอาจจะห้าร้อยมิลลิแอมเป็นเรื่องปกติพวกนี้แล้วแบตเตอรี่มันก็จะหมด และที่สำคัญคือถ้าเราใช้แบตเตอรี่โดยที่ไม่ เสียบที่จุดบุหรี่ ถ้าเราไม่กดเปิดเองด้วยมือ เราก็จะไม่ได้ถ่าย แต่ถ้าเราเสียบที่จุดบุหรี่ เราสตาร์ทเครื่องไฟเข้าเปิดเองถ่ายเอง ดับเครื่องปิดเครื่องเอง เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ควรเสียบ
เสียบไว้ตลอด
อืมถ้าไม่เสียบเราจะลืมไงทุกครั้งเราขึ้นรถยุ่งๆกระโดดขึ้นรถขับละ อ่ามารู้อีกทีอ้าวละไม่ได้เปิดกล้องแต่ถ้าเราเสียบไฟไฟเข้าเปิดเองถ่ายเอง
โดยปกติแบตเตอรี่ที่ติดอยู่ในตัวกล้องเนี่ยครับมันสามารถใช้งานได้นานไหมครับ
ส่วนมากประมาณ
หมายถึงว่าอายุอายุมันถึงปีไหม
โอ้แบตเสื่อมนี้แล้วแต่คุณภาพของรุ่นส่วนมากที่ผมเจอนะประมาณ สี่ห้า เดือนเริ่มเสื่อมละ แต่อย่างนี้ลูกค้าไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องเสียบไว้ตลอดอยู่ดีเสื่อมก็ต้องปล่อยเสื่อมไปเลย
อืม
นะครับหรือถ้าซีเรียสก็ได้นะเราก็เก็บมาชาร์จแล้วค่อยเอาไปใช้แต่มันจะยุ่งยากไง ในยุคสมัยนี้มันมีอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้น
แล้วราคามันก็ไม่แพงมากเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถเหมือนทำให้มัน save กับชีวิตเขาได้มากขึ้นเวลาที่กรณีที่มีอุบัติเหตุ
ใช่คือมันเหมือนว่าเรามีอะไรให้ไปยืนยันกับเขาได้ว่าเฮ้ยเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราอยู่ในเลนของเรานะคุณเบียดเข้ามานะคุณอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ
ฝากร้านนิดนึงครับร้านชื่ออะไรครับ
อ่าร้าน Signature ครับ
อยู่ชั้นหนึ่งเนาะ
ชั้นหนึ่งตรงข้ามธนาคารกสิกรไทยครับ
ครับขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากร้าน Signature นะครับโดยน้องโอที่พันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกซื้อกล้องติดรถยนต์ได้ที่ร้านนี้เลยครับผมแนะนำว่าเป็นร้านที่ดีและก็ให้คำแนะนำดีๆกับลูกค้าทุกๆคนเลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Bump Up IT นะครับหมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับสวัสดีครับ
นี่ผู้ชมผม นี่นะนี่นะผู้ชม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  บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย